สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่งวันนี้วันที่ 6 เดือน 1 นะครับผม65สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้จะเป็นงาน zoomerx ด้านหน้าจะมี อะคริลิกด้วยนะครับผมด้านหน้าจะมีอะคริลิกแล้วก็วิธีการติดตั้งที่ทุกคนถามมาก็คือปาดตรงนี้ออกเด้อ มันจะมีน็อตตรงนี้อีกนะคือปาดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ไว้ตามเดิมเพราะว่ามันจะได้ล็อก ถังน้ำมันได้เดี๋ยวโดนน้ำมันหาย แล้วก็ฟิตปกติ ตู้ ต่อไปจะเป็นไฟสีที่ลูกค้าซื้อมานะซื้อมาให้ใส่ก็คือจะเป็นสีขาวล้วนกระพริบ สีขาวล้วนกระพริบประมาณนั้นเนาะก็เทสก่อนส่งเลย เดี๋ยวเปิดเพลงนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับจะเป็นตู้แบบเฉียงๆนะ ตู้เฉียงเพื่อเราจะหลบไอตัวนี้นะฮะต่อไปก็ไปทำแบบตู้เฉียงเลยเพราะมันจะได้หลบมุมได้ ดังเพราะดีครับ แบบ
รู้เต็มอก
พอดีตอนบ่ายแดดส่องครับ
ว่ารัก
การถือร่มไม่อยู่ <laughs> เลย
บ่ได้ครอบครองบ่ได้เป็นเจ้าของคือเขา เพิ่นบ่ฮักแล้วเพิ่นลืมเฮาแล้วเพิ่นบ่คือเก่า
เสียงใสๆ
อยากที่เรา ยังห่วงหาลืมเพิ่นบ่ได้ เฝ้าตามส่อง
ตุ้ม
ส่องเฟซส่องไอจี
บึ้ม
ทั้งที่รู้ดีว่ามันทำให้เจ็บดวงใจ
กระหึ่มอยู่ครับยิงพื้นนะครับยิงไปข้างหลัง ออก แล้วก็ออกช่วงนี้ด้วยประมาณ180 องศาแล้วกัน